สวัสดีครับนี่อยู่แชมป์สามร้อยฮะเข้ามาขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย วันนี้เราจะมาไลฟ์สดเกี่ยวกับยักษ์ใหญ่ของ Mercedes-Benz ครับ ก่อนหน้านี้เรามี จี แอล อี ห้า จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี ไป วันนี้เรามากับ G หกสาม AMG ย้ำนะฮะ G หกสาม AMG ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ราคาแพงกว่า Lambo ข้างหลังอีก นะครับ ใครอยากสุดอย่างพี่เบียร์ใบหยกนะฮะ คันนี้เลย แต่พี่เบียร์ใบหยกสุดกว่าเขาเป็น จี แปดร้อย อ่ะเฮียตัวเทพอ่ะนะฮะ คันนี้ จี หกสาม นะครับอ่ะอย่าให้เสียเวลาเข้ามาแล้ว คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ผมบอกกันว่า ตอนนี้ผมรับซื้อรถยนต์ทุกประเภท รถเล็กยันซุปเปอร์คาร์ลัมโบเฟอร์รารี่แมคคาเรนเบนซ์ G-Class ปอร์เช่ทุกอย่างเรารับซื้อหมดครับ แต่ผมเองอาจจะไม่ได้ซื้อเองนะ เรามีพันธมิตรที่ เป็นคนรับซื้อรถอยู่แล้ว เราสามารถส่งให้เขาดูได้แล้วเดี๋ยวเขาหาราคาที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากจะขายรถ รถเล็กๆเหมือนกัน รถสปอร์ต รถอะไรรับหมดทุกอย่างนะครับอ่ะเข้ามาดูคันนี้ดีกว่า คันนี้เป็น Mercedes-Benz G หกสาม ครับ G-Wagon เป็นรถที่ในตำนานครับ รูปทรงแบบเนี้ยไอ้เหี้ยมาประมาณสัก น่าจะแก่กูอีกอะ คือหลายสี่ห้าสิบปีแล้วแบบเนี้ย เป็นอย่างเงี้ยมาแบบหลายสามสี่สิบปีแล้ว หน้าตาแบบเนี้ยแต่มีการเปลี่ยนฟงไฟนุ่งไฟหน้าแต่รูปโฉมแบบเดียวกันเลยครับ G-Class ครับเป็นรถที่ทำออกมาในการสงคราม ประวัติเนี่ย เคยอยู่ในหัวเยอะมากเลย หลังๆไม่ได้จำแล้วเคยทำ เคยทำรีวิวไปอันหนึ่งเหมือนกันนะก็ลืมหมดแล้ว คันนี้นะ เป็น G หกสาม AMG เครื่อง วี แปด Bi-Turbo นะฮะ วี แปด Bi-Turbo คันนี้ผมเสนอขายในราคา สิบเจ็ดล้านเก้าแสนมีไฟแนนซ์อยู่ประมาณ แปด ล้านกว่าบาท ใช้เงินดาวน์ประมาณ เก้า ล้านหนึ่งผ่อนเดือนละ สองแสนเก้าพัน บาท แต่ถ้าใครอยากจะซื้อจัดไฟแนนซ์ใหม่เช่าใช้เลยเหมือนเช่าใช้เลย จัดได้เต็มไม่ต้องดาวน์ศูนย์บาทออกรถจ่ายแค่ค่าประกันค่าจัดค่าโอนเท่านั้นเองออกรถไปเลยศูนย์บาทจัดได้เต็มแต่เครดิตมันต้องดีด้วยนะเครดิตไม่ดีไม่ได้นะเครดิตแบบไม่ใสไม่ได้นะเครดิตคุณต้องใสด้วยนะฮะ อ่ะรถคันนี้ครับเป็นสีดำเดิมจากโรงงานเป็นดำด้านนะอันนี้เป็นสเปคออปชั่นบวกอีก สามแสน บาทมี Distronic มีกล้องหน้าครับครบหมดกันชนหน้า AMG ชุดแต่ง AMG หมดครับไฟหน้า smoke นะฮะนี่ไฟเนี่ยพวกนี้ smoke หมดไฟหน้าวงแหวนนะครับตรงรุ่นของ G-Class ตัวใหม่คันนี้ล้อแม็กนะฮะล้อแม็กขอบ ขอบใหญ่ฮะยี่สิบสอง AMG Package นะฮะเบรก AMG อันเท่าหัวครับ อ่า คันนี้สเปคค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะจะรู้เลยว่ามันดีมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของภายใน รถเนี่ยดูฟังฟังเสียงประตูนะฟังเสียงประตูนะ นี่เหรอว่ารถคันละสิบเจ็ดล้าน นะครับนี่แหละมันคือ signature ของที่ Mercedes-Benz เขาทำได้ดีกว่านี้แต่เขาไม่ทำเพราะว่านี่มันคือ signature ของเขาเครื่องเสียง Burmester พวงมาลัย Alcantara ผสมกับคาร์บอนไฟเบอร์ครับหรือ Kevlar พวงมาลัย multifunction เลขไมล์ เก้าพัน กิโลภายในเบาะเป็นตัวท็อปสุดนะนี่ เบาะ เอ เอ็ม จี แดงสลับดำ แต่ข้อดีไงรู้ป่ะเวลาเลี้ยวเว้ย สมมติว่าหักเลี้ยวซ้ายฮะแม่งบีบอย่างนี้เราเลยเว้ยเบาะแม่งบีบได้เบาะแม่งบีบได้มันเป็น option โคตรฉลาดโคตรฉลาดครับบอกเลยนะฮะคันนี้หลังคาซันรูฟภายใน Alcantara ครบหมดเราดูด้านหลัง เราดูด้านหลังครับมีจอท้ายด้วยคันนี้ มีจอหลังให้ด้วยนะฮะ มีจอหลังให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะฮะ พร้อมพร้อมหล่อคันนี้พร้อมหล่อใครที่อยากได้พร้อมหล่อไปได้เลยนะฮะคันนี้ ราคาโคตรดีสิบเจ็ดล้านเก้าแสนนะฮะ อยากดูเก้าแปดหนึ่งนะฮะเก้าแปดหนึ่งเอาไป ขัดสีเคลือบแก้วแล้วนะฮะก็ติดต่อมาได้ใครที่อยากจะดูนะฮะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับ ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าใครที่ รู้สึกว่า Mercedes-Benz รุ่นนี้เนี่ยแพงมันไม่ได้สร้างมาเพื่อคุณครับมันเป็นรถคันหนึ่งที่ใครที่ซื้อมันต้องเข้าใจเพราะผมเองส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันแพงนะสิบเจ็ดล้านกว่าเพราะว่าผมไม่มีลัมโบไงคนที่มีลัมโบแล้วก็จะมีพวกนี้แหละเป็นรถที่แบบเป็นซุปเปอร์คาร์เปรียบเทียบกับพวกอูรุสอะ อูรุสเลยนี่เทียบเท่าอูรุสเลยฮะพวกฮิปฮอป สุลต่านจะใช้กันนะครับ G-Class G หกสิบสาม ครับ ก็ค่อนข้าง สบาย สบายไหมล่ะ น่าใช้นะเพราะว่าวันนี้คุณซื้อรถใหม่ไม่มีของนะรู้สึกว่าจะไม่มีของนะตอนนี้ นะฮะ ก็มีที่ลากเรือให้ไฟท้าย แอล อี ดี โลโก้ เอ็ม จี สวยอะถ้อยเสียออกสองข้างสไตล์ เอ็ม จี เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องกัน รถแม่งผลิตแบบ ใช้เทคโนโลยีล้าหลังอะแต่เทพแต่หล่อแต่ถามว่ากูอยากมีไหมอยากมีนะเว้ย ช่างกล้องอยากมีมากเลยเนี่ยเป็นรุ่นที่ในใฝ่ฝันเลยอะใฝ่ฝันหรือฝันใฝ่อยากจะมีเลยเลียวเลียว เลียวเลียว เฮ้ยเอ้ยไม่ได้ดูก่อนเดี๋ยวล้างให้ สวยๆอันนี้เลียวๆเลยเดี๋ยวล้างให้ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊กนะครับเครื่อง เอ เอ็ม จี หล่อๆนะครับ พี่ด้านในเลยก็ได้นะพี่ ด้านในเลย อ่ะเรามาฟังเสียงเครื่องดีกว่า เอ็ม จี วี แปด Bi-Turbo ราคา สิบเจ็ดล้านเก้าแสน ต่อรองได้นะราคาคุยกันได้แต่อาจจะได้ไม่เยอะนะเพราะว่ารถใหม่ตอนนี้ราคาไปไกลมากนะครับ ไปไกลมากแล้วคันนี้มีไฟแนนซ์ด้วย สิบเจ็ดล้านเก้าแสน รวมดอกเบี้ยรวมทุกอย่างหมดแล้วนะฮะใช้เงินดาวน์ประมาณเก้าล้านหนึ่งครับ ผ่อนเดือนละ สองแสนเก้าร้อย นะฮะ ที่กูเร่งๆให้มึงเนี่ยหมดไปลิตรหนึ่งแล้ว ขับคันนี้อยากรวยแบบไม่ธรรมดาน้อง เก้าสิบห้า เต็มถังเอ๊ะโคตรรวยอะกูบอกเลยต้องมี สี่พัน อะ สามสี่พัน อะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ เจ้ารถ Mercedes-Benz G-Class คันนี้สนนราคา สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดาวศูนย์บาทนะครับ หรือเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ ใช้เงินดาวน์เก้าล้านหนึ่งผ่อนเดือนละ สองแสน กว่าอีก สี่สิบสี่ งวดโดยประมาณนะฮะ เบ็ดเสร็จแล้ว overall สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบวกบวกนิดๆนะฮะ รวมดอกเบี้ยหมดทุกอย่างแล้ว หรือใครที่อยากจะซื้อ ไม่มีเงินดาวน์ถึง เก้า ล้านอ่ะ แต่กูผ่อนได้ไม่เป็นไร จัดไฟแนนซ์ไปเลยฮะ สิบเจ็ดล้านเก้าแสน สบายๆสำหรับใครวันนี้ที่ชอบอันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วย ถ้าใครอยากซื้อติดต่อมาเลยนะฮะ หรือใครอยากจะขายรถแบบนี้ หรือซุปเปอร์คาร์หรือรถสปอร์ต หรือรถอะไรก็แล้วแต่ติดต่อพวกเรามาได้ได้นะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูม at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะสำหรับผมที่แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วย สวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ